สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเจ๊หมวยนะคะ เป็นต้มจืดนะคะปลาหมึกยัดไส้และก็ข้าวแกงนะคะท่านผู้ชมนะคะ พิกัดตลาดนะคะ เป็นตลาดนัด มวกเหล็กนะคะอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนี่เองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในร้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูเมนูทางร้านนะคะ อันนี้เป็น ข้าวแกงนะคะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเจ๊หมวยเปิดร้านกี่โมงคะ
เปิดออกนัดก็
บ่าย
ร้านเริ่มขายก็บ่าย 2 โมงอะจ้ะ
บ่าย2 โมงเปิดร้านแล้วนะคะถึงประมาณกี่โมงอะคะ
จ้ะ ขายหมดก็ทุ่มหนึ่งอะค่ะ
ทุ่มหนึ่งนี่หมดแล้วเหรอคะโอ้ทุ่มหนึ่งแล้วหมดนะคะท่านผู้ชม มาช้านี่อดนะคะเนี่ย2 ทุ่มนี่มาไม่เจอแล้ว
ไม่เจอแล้วหมดแล้ว
<laughs> หมดแล้วนะคะ
กระดูกหมูสูง
ปลาดุก
อันนี้แหละ
40 ครับ
อันนี้เป็นต้มจืดเหรอคะเจ๊หมวย
ต้มจืดกับน้ำซุป
โอเคค่ะ
แล้วก็ต้มจืดถุงนึงเอาแยกถุงแยกถุง
เจ็ด อ๋อแจ้ง70ครับ
นี่นะคะขายดีมากนะคะ ข้าวแกงนี่ถุงเท่าไหร่คะเจ๊
แกงถุงละ30เองลูก
โอ้30 บาทนะคะท่านผู้ชมถุงเบ้อเร่อเลยนะคะ
ยุคประหยัดยุคประหยัดใช่
โอ้
เอาต้มกำไรน้อยๆกินนานๆ
ช้างทอนด้วยครับ
ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นต้มเลือดหมูเหรอคะ
จ้ามีต้มเลือดหมู
อ๋อมีต้มเลือดหมูด้วยนะคะท่านผู้ชม
เท่าไหร่คะ
30ครับ
ต้มเลือดหมูเท่าไหร่นะคะเจ๊
เทโพครับ
เลือดหมูก็30เหมือนกันลูก
โอ้30 บาทท่านผู้ชม
เต็มถุง
เต็มถุงเลยนะคะ
ลูกค้าเยอะ
ขี้เหล็กด้วยครับแป๊บนึงครับ
อันนี้ยังลูกค้ายังไม่มา
สองอย่าง60 ครับผม
ค่ะ นี่นะคะถุงใหญ่ๆอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม
จ้า
ถุงละ
30 บาท
เนี่ย 30
30 ครับ
เลยนะคะ
บาทหากิน
ผม
นี่นะคะ
ไม่ได้นะจ๊ะ
โอ้
เสียบอกกำไรให้น้อยกินนานๆครับ
30 บาทนะคะ <laughs>
กำไรน้อยๆกินนานๆ
อยู่นี่วันอังคารวันเดียวใช่ไหมคะ
อังคารวันเดียวแล้วก็ อยู่ต้นแคสี่แยกต้นแค4-5 วัน
อ๋อสี่แยกต้นแคนี่คือ5 วันเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ
5 วันเลยตลาดนัดเจ๊เป็ดต้นแค
โอเคค่ะ แล้วก็วันอังคารที่นี่นะคะ เป็นช่วงเย็นเหมือนกันนะคะต้นแค
ช่วงเย็นเหมือนกัน
โอเคค่ะ
ต้นแคก็6 โมงกว่าหมดแล้ว
โอ้ ไม่ธรรมดานะคะท่านผู้ชมนะคะ ขายมาแล้วกี่ปีคะเนี่ย
10 ปีแล้วลูกที่นี่
โอ้10 ปีแล้วค่ะ เป็นคนที่นี่ใช่ไหมคะ
เป็นคนอำเภอเสาไห้
อ๋อ
มาจากเสาไห้
โอ้มาจากเสาไห้เลยนะคะเนี่ย
ใช่
ไกลเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ลู
30-40 โล
กค้าเยอะอ่ะ
จ้ะ กับข้าวนี่มีหลายอย่างมากนะคะท่านผู้ชมนะคะ
18อย่างลูก
18อย่าง
ใช่
โอ้18อย่างนะคะ
70ครับ
โอ้โหเยอะมากค่ะ
ขาหมู
ขายดีนะคะท่านผู้ชมนะคะนี่นะคะ แล้วให้เยอะมากค่ะ30
ขอบคุณครับ
บาทนี่คือถุงเบ้อเร่อเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ นี่นะคะ ขาหมูก็มีนะคะ
ครับ
โอ้ ได้เยอะมากค่ะท่านผู้ชม ลูกค้าก็เยอะนะคะ
สองอย่าง60ครับ แดงด้วย90ครับ
ตักไม่ทันลูกค้ายังไม่มา
อันนี้ขนาดลูกค้ายังไม่มา
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวลูกค้ามา5 โมงเยอะกว่านี้ เวทนะจ๊ะเดี๋ยวหมดแล้วนะ มารอบสองไม่มีแล้วนะ
รีบแวะเลยนะคะรีบแวะเลยนะคะ
เปรี้ยวยังกันเนี่ยแหนมอ่ะแหนมเปรี้ยวแล้วเอากี่อย่างคะหยิบแต่ตะกร้าเลยค่ะหยิบแต่ตะกร้าเลย
ยังจ้าแหนมเพิ่งมาวันนี้
แป๊บนึงนะจ๊ะลูกค้า
ไม่ค่อยเปรี้ยวหน้านี้มัน หนาว เพิ่งทำเสร็จ อันนั้นหมดแล้ว
เปรี้ยวไม่เอา ท้องมันไม่ค่อยโอ กำลังกินเลยแหนมอ่ะ
แหนมนี่ก็ทำเองใช่ไหมคะ
แหนมทำเอง
โอ้
แหนมขายตลาดน้ำต้นตาลด้วยนะโอท็อป
จ้ะ
แหนมโอท็อป
โอ้เป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ เท่าไหร่คะ
ลูกละ10 บาทเองลูก
โอ้ลูกละ10 บาทนะคะทำเองด้วยนะคะ
ไม่ใส่สารอะไรเลย
จ้ะ ลูกค้าประจำล้นหลามเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ลูกค้ามาจำลูกค้าประจำไหมคุณป้า
ประจำค่ะซื้อเขาทุกที่
โอ้ประจำเลยเป็นไงคะรสชาติ
ก็อร่อยค่ะถูก
<chuckles> อร่อยนะคะต้องมาทานทุกอาทิตย์นะคะ
ค่ะ ค่ะทุกวันเขาจะขายวันเว้นวันก็ไปกันทุกวัน
ทุกวัน อ๋อ โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้เยอะด้วยนะคะป้า30 บาทนี่คือแบบหาไม่
กระดูก 40
เอาต้ม
ค่อยได้นะ
ครับ
แตงแล้วแต่เพิ่มน้ำ
ถุงใหญ่
ต้องอุ่นตอนเช้าเนี่ย
นี่เลย ขาไก่ สอง70สองอย่าง
อันนี้ขนาดคนยังไม่ค่อยเยอะนะป้า
ทำ
ยังทำไม่ทันเลย <chuckles>
ปลาหมึกยัดไส้ เป็น100ค่ะใส่นี่ก็ได้
เราเพิ่มน้ำเราจะไป
ร้อยเดียวครับร้อยเดียวครับ
เขาเอาอุ่นใส่บาตร้
โอ
แม่เขาชอบ แม่เขาชอบแต่พวก
ขอบคุณ
30 บาท
ต้มจืดอ่ะ
ครับ เดี๋ยวนี้เอาลูกๆไปเก็บไว้ไหนหมด
โอ้โห
เราจะบอกเขาทุก
เนี่ย <laughs>
ทำขาหมูให้พี่เขาถุงนึงก่อน แล้วหมวกดีบุแค่นี้เนาะ
เอาผักไหม
ทำก็ไอแหนม5 อัน พอไหม80พอ ยังเหลืออีก ยังเหลืออีก
โอ้โหถุงเบ้อเร่อเลยค่ะป้า
ทำอันนี้ขอเอาน้ำขอเพิ่มน้ำเขา
อืมไว้ซดนะป้านะ
ค่ะ
<chuckles>
ประจำซื้อทุกวันเลย
โอ้
แม่
ขาประจำนะคะ
เพิ่มน้ำ ค่ะ ไข่ฟองนึงไข่เพิ่มไข่ไปฟอง
อย่าบอกนะคะว่าขาหมู30อะค่ะ
ขาหมู40
อ๋อ40อ๋อขาหมู40ก็ยังถูกอยู่นะคะท่านผู้ชมนะคะใช่ค่ะถูกค่ะ
ที่อื่นก็ 50นะลูกใช่
มีอะไรบ้าง
เป็นต้มจืดอะไรอะคะเจ๊หมวย
ต้มจืด อันนี้ต้มจืดแตงกวายัดไส้
เป็นแตงเหรอคะ อ๋อเป็นแตงกวายัดไส้
มีแตงกวายัดไส้มีมะระยัดไส้
โอเคค่ะ
ตระกูลต้มจืด
อื
ปลาหมึกยัดไส้
มจ้ะ
เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่อะหมวยอันนี้
อืมปลาหมึก
เอา50
นี่ค่ะท่านผู้ชมนะคะปลาหมึกนะคะ โอ้
ครับ
30 เองเนี่ย
30 นะคะท่านผู้ชม
หากินไม่ได้นะที่อื่นตัวเดียว
หากินไม่ได้แล้วนะคะ
ที่อื่นตัวเดียวนี่2ตัว ที่ไหนก็ไม่มีหรอกแบบเนี้ย
มาต้องมาหาเจ๊หมวยที่เดียวนะคะ
ใช่ มีป้าอยู่คนเดียวนี่แหละ
<laughs> โอ้กับข้าวนี่หลายอย่างเลยค่ะท่านผู้ชม
ยุคนี้ต้องเนาะ
จ้ะ แล้วก็เป็นสี่แยกต้นแคนะคะท่านผู้ชมนะคะคือขายทุกวันนะคะแล้วก็วันอังคารมาที่นี่
ของก็แพง จะขึ้นก็สงสารลูกค้า
อืมค่ะ
ต้นแค5 โมงลูกค้าเยอะมาก
จ้ะ
เทโพครับ
อ่ะไปโทรมาละ
30ครับ
อย่างเยอะเหรอจ้าลูกค้า
อะไรนะ ข้าว
เอาตอนนี้เหลือเอากลับบ้าน
ถุงหนึ่ง
นี่เป็นลูกค้ารอนะคะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้เป็นรหัสร้านนะคะท่านผู้ชมนะคะ170ขอเนี่ยนะคะ เป็นรหัสร้านของที่นี่นะคะ
เอาลูกอ่ะ อันไหนจ๊ะ
อ๋อ
นี่เนาะ
เออใช่ใช่
แตงจะหมดแล้วเนี่ย
อืม ต้มจืดแตงขายดี
40ครับ
ยังไม่5 โมงต้มจืดแตงใกล้หมดแล้วนะคะท่านผู้ชม
ขอบคุณครับ
สุดยอดมากค่ะ
อะไรจ๊ะ
ปลาดุกครับ
ตรงนี้เป็นที่ประจำใช่ไหมคะ
ที่ประจำลูก
อ๋ออยู่ซอยแรกนะคะท่านผู้ชมนะคะ โอ้ลูกค้าประจำเพียบเลยค่ะ
อะไรดีครับ พะแนง ครับอันนั้นเนื้อนี่หมูค่ะ
มีเนื้อกับหมูจ้ะ
เนื้อสูง เนื้อ40นะครับ ได้แล้วครับขอบคุณครับ
ตักนี่ตักให้เยอะมากค่ะท่านผู้ชม <laughs> 30นะคะ
ทำ YouTube เหรอลูก
ใช่ค่ะ
ยำปลาทูไม่มีวันนี้มันมีตัวเล็กก็เลยไม่ยำพรุ่งนี้ไปกินต้นแคนะ
เออไก่
สั่งเมื่อเช้าเขาไม่เก็บไว้ให้สั่งเขาไว้พรุ่งนี้ รีบนะจ๊ะจะหมดแล้วนะ
น่าจะไม่ถึงทุ่ม <laughs> หมดนะคะ โอ้ขายไม่กี่ชั่วโมงนะคะท่านผู้ชม
มองกันเลยมองแต่ของกิน คิดจะหนูกินอะไรดี กำลังเอามาละถุงนึงแล้วก็เอาถั่วถุงนึง มาไม่สั่งสั่งแล้วตรงนี้แหละต้มลูกเขาอยาก เอาสั่งไปด้วย
กับข้าวไหมจ๊ะ
เป็น100พอดีเลยครับ ขอบคุณครับ มัสมั่น อย่างเดียวเหรอครับ
นี่ค่ะขายดีมากนะคะท่านผู้ชม
40ครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะ
ครับ ต้มเลือดหมูครับ ได้อีกปลาหมึก 60ครับพอไหมครับ
นี่นะคะโอ้โห ลูกค้าล้นหลามเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ นี่ค่ะขายดีมาก
จ่ายให้ครบก่อน
เอาหมูเอาหมูนอก
ครับ
จะยุ่งอย่างนี้ทุกวันอังคารเลยจ้ะร้านเจ๊หมวย้จ้ะ
โอ
อันนี้ก็60ครับ2ถุงครับ
ใครเอาต้มเลือดจ๊ะ
ใครมาก่อนบอกเลยนะ
อันนั้นจ่ายแล้วเนาะ
คุณครับ
ไม่รู้ไงไม่ได้สั่ง
อันนั้นจ่ายแล้ว
ห้ามโกงแม่ค้านะจ๊ะ
ร้อยแล้ว
อันนี้จ่ายแล้วเนี่ย
ไม่
ต้มเต้าหู้ก็น่ากินเลย โอ้โหนี่ก็เยอะนะ ต้มมะระถุงอุ้ยแต่เป็นยัดไส้อะไม่ใช่
อะไรดีครับปลาดุก40ครับ
มีก็เดียวออกแกะออกตัวแต่ตัว แกะออกให้หมากินหมูสิ
มัสมั่นด้วย ขอมัสมั่นด้วยครับ
แป๊บนึงจ้ะแป๊บนึง ต้มเลือดอย่างเดียวเหรอจ๊ะ ไม่ยังใส่
ต้มเลือดทางนี้เลยครับของใครครับ1ถุงครับ30ครับขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาทานข้าวแกงร้านเจ๊หมวยนะคะ ก็สามารถมาได้เลยนะที่ตลาดนัดคาวบอยนะคะอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนี่เองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
80 ครับ รับไป 500นะครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณเจ๊หมวยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
มาทานกันเยอะนะคะ